ก็มากิน MK ที่ ยูเนียนมอลล์ครับ ก็จริงๆว่าจะมากินเมื่อวาน แต่ว่ามีความผิดพลาดบางประการ งานเยอะ ก็เลย ต้องเปลี่ยนมากินวันนี้แทน ก็จริงๆก็เลิกงานเย็นอยู่เหมือนกัน แต่ทุ่มกว่าๆก็ยังพอกินได้ เอ๊ะมีคนมากินด้วยครับ เอ๊ะทักทายหน่อย เอ๊ะครับ อันนี้ก็คือหม้อที่เหลือแต่50%เป็นเห็ดนะครับ แล้วก็ 30%เป็นเต้าหู้ ก็ที่เหลือก็ เป็นพวกผักต่างๆ ไอ้ส่วนนั้นคือไม่กินนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเห็ด แต่ว่า สั่งมาเป็นเห็ดซะเกือบครึ่งนะฮะ ก็ใกล้อิ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยๆ แล้วก็นั่งคุยนั่งเล่นไปเรื่อยๆ แค่นี้ละครับ